คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างเป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดี มันหนาวทุกปีพูดเรื่องเขาดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี แต่ว่าอันนี้มันสิเว้าถึงเรื่องเขาอยู่
ข้ามปี ไอ้สิสอดมาเลย จนข้าม ปี เจ้ามีไผไอ้มีไผน้ำตาไอ้ไหลนกยาวยาวทั้งหนาวทั้งเสียใจเป็นยังไงเจ้าจังมาเหตุกันได้ปีนี้มันหนาวกว่าหนาวไอ้สิไล่ไอ้สิเว้าถึงเรื่องปีนี้มันหนาวกว่าทุกปี
ครับ
แล้วป่าฉันหนาวฉันหนาวเลยไม่มีแบบแผน ที่จนติดตามในตัด
พี่คนนนี้มันหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
น้องมีผู้บ่าวยัง
พี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
เป็นหน้า
เป็นหน้าสุดท้ายของ มันเร็วโพด
บอกเป็นหน้าบ่ต้องเป็นหน้าสุดท้ายอะที่ไอ้หู้แล้วทีเนี้ยคือโตยังที่โตบอกว่าเพลงมันโดดเนาะ ไอ้เนี่ยไอ้ต้องแต่งเล่าเรื่องว่า บ้านอ่ะโตบอกว่าบ้านมันหนาวเป็นหน้าสุดท้ายปฏิทินเขาทิมกัน ทีเนี้ย ไอ้ก็เลยสิถามไอ้จะต้องแต่งถามข่าวผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
ครับประมาณนั้นมันต้องไล่ไปทางนั้น
แมนไอ้ต้องถามข่าวเลยว่า เลิกกันกับแฟนแม่นบ่หรือว่าจังไหน
เห็นบ่
ตัวอ้างว้างแม่นบ่ตัวเหงาแม่นบ่
แม่น
ครับ
เฮารู้สึกจังซี่เด้อ แต่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปั๊บ แบบแผนเสร็จปั๊บจังซี่มาจังซี่ไอ้ต้องเว้าถึงเรื่องนั้นถ้าสั่นมันบ่ต่อกันแต่ว่าลงโตแฮง
แต่ว่าตัวแรปจะบ่เข้าเลยตัวแรป มันสิร้องถึงรักกันอยู่แม่นบ่ครับ
อ่า
แม่นบ่อันตัวที่อ้ายแต่งมา
ฉันเหงาฉันเหงามีแบบแผนนะ
มันสื่อถึงหยัง
ฉันหนาว
เพลงนี้
เดี๋ยวแม่นฟังดีๆเด้ฟังเนื้อดีๆเด้
เพลงนี้มันสื่อได้ออกสองแบบ
บ่พี่เห็นไอ้กล้องเราบอกมาเลย
ถ้าไม่เอาเบียร์มา
สิเป็นฟีลที่กูแต่งเพลงนี้
นั่งตรงนี้